เฮ้ยขี้เหรออ๋อเยี่ยวว่ะมึงเฮ้ยมันเยี่ยวแล้ว
เฮ้ยเยี่ยวแล้วนี่หว่า
แม่ชื่ออะไรเนี่ย
เยี่ยวเยอะด้วย
แม่ชื่อรถ
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อปีโป้
อาหารมาดูหน่อยดิ น้องชื่ออะไร นี่เดือนเดียว
น้องชื่อ
ชื่อเสือดาว
น้องชื่อเสือดำพี่แอมตั้งให้
เสือดำมีสีตาด้วย ยายก็เรียกสีตา
อืมก็เป็นเด็กช่วงนี้ก็เรียกโบราณว่าสีกา
เออหมาสีตา สีดำด้วย
เขินเขิน
เออหันมาทางนี้เลิก เดือนเดียวอ้วนแทบหายเลย เอา ไอ้สีนู้นมาดิ สีนู้นมาดิอยู่ไหนวะ
ซุกอยู่
ฉี่ <laughs> ฉี่แล้ว
อะ
โอ้ยไม่อยากมาเลยโอ้ยไม่อยากมาเลยอ่ะ กลัวเป็นพี่เขาแต่ตัวเล็ก
อายะเขอ
อันไหน
อายะเขออายะเขอ
สีน้ำตาลชื่ออะไรวะแม่
เสือดาว
เสือดาวอันนู้นเสือดำ <laughs> เสือดาวตรงไหนวะ
ไม่ตอน
ลูกลูกมึงอะตั้งให้อ่ะ
ตอนเกิดมามันมีตรงนี้มันมีลาย
เออ
อ๋อ
กูตั้งให้มันเออมันมีลายดำลายดำอะไรอย่างเงี้ย
ลูกมึงตั้งให้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
ส่งคลิปไปก็ตั้งชื่อมาไอ้เต้าเสือดาวไอ้เต้าเสือดำหาอะไรก็
ดูหนังมันดิ
ลูก
ไม่รู้มัน
ลูกมึงตั้งทั้งนั้นเลยโอ้ย
กูนี่แหละ
โอ้เอาเมื่อก่อนมึงตั้งอะไรกิมจิลองกองชุนจีอะไรอย่างงี้เดี๋ยวนี้มึงตั้งอย่างงี้แล้วเหรอ
เสือดาวเสือดำ
ปีนี้มันปีวัวมึงตั้งเสือดาวเสือดำอะไรเนี่ย
โอ้ยลิ้นยาวเลยอะลูกมันร้อนใช่ไหม
เอ้ย ดู
นูมันไม่เล่นกับแม่อ่ะไป
หางไอ้นี่เลย หางเดี๋ยวเดี๋ยวดูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มีดอกหางดอกเท้าแดน
เออ อ๋อเท้าเด่นเออ
หน้าแดนหน้าแดนหางดอก
เป็นไง
หลังอ่าน
มันไม่เล่นด้วยเห็นไหมมันจะเข้ามุม
คือ
มันมันชอบอยู่มุมมึง
ตัวน้อยไง
เอ่ออะไรนะเขาอะไรนะเขาชอบแบบ
ชอบอยู่ในรู
สายฟ้า
เอ่อ
ดูพายุ
พอ
สายฟ้า
ดู
อยู่
สายฟ้าพายุ
พายุดิ ดูพายุดิ
อ่ะตกลงเออ
สายฟ้าพายุ
ตกลงมันจะชื่อสายฟ้าพายุหรือว่ามันจะยังไงเนี่ย
ดูหนังมันดิ
อีกตัวนี้พายุ
อืมตัวอ้วนไง หน้าเหมือนพี่แอมเลยว่ะ
อุ้ย
ไม่เหมือน ไม่ดุกดิก โอ้ยหาวอย่างเดียว
ร้อนมัน พี่อู๋มัน
มันหาวมันหาวถ้าร้อนอ่ะมันจะ
พี่อู๋มันชอบไปอยู่ในคอก กินหน่อยเถอะนะนะคนดีกินนิดนึงนะอ้าวเสียเมิน
มันจะไอ้นี่ ไม่กินหรอก
ทุกคนก็คลุกให้ก็กินนี่นา
ช้ำข้าวไม่สวย
ไม่เห็นร้องหาแม่มาเลย
เออไม่กินเว้ย เออ
กันไกลทิ่มพุง น่ะหาซอกอยู่แล้วเห็นป่ะ
เก็บดีๆ
ตูดกลัวนะ
เออมันชอบอยู่ตามรูรู
หมามันยังเล็กอยู่มันก็จะจะนอนมันก็จะนอนทั้งวันนั่นแหละ
มันจะชอบอยู่ตาม เออซอกซอกรูรูนอนกินมันก็นอนกินนมแม่มันก็นอน
เออมันจะกินนมแม่แล้วก็นอนมึงไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่หรอก
ไอ้ก้อนจิกตูดจิกตูด
พอกินอาหารแล้วมันจะไม่ค่อยกินนมแม่
เออพอมันตื่นปุ๊บมันวิ่งหานมแม่มันละ
ก็นั่นน่ะเด็ก
กุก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 เลย
อะเอะ
เขาตื่นไปนั่นแหละ
ไป
เขาตอกแล้ว
บ้านไปแล้ว
จะลองเขาตอกแล้ว
สายฟ้าพายุเสือดำเสือดาว <laughs> ตัวพี่ชื่อเสือดาว
หาตั้งสายฟ้าพายุเลย เขาจะมาฟ้องกูไหมมึง ตั้งสายฟ้าพายุ
ไอ้บ้าไม่เกี่ยวกัน
เขาจะได้ด่ามึงจะฟ้องกูไหมเนี่ย
เมื่อก่อนยังมีคนตั้งชื่อหมาว่ากฐินเลย แล้วเสือกมาเรียกใกล้ๆกูด้วย ตอนหลัง